ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกับผมนะฮะ พี่จ่าคือเก่าพี่น้องนะครับ นะ ข้างนอกฝนตกอีกแล้วนะครับ นะ ก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ มันก็ต้องฝนตกเป็นธรรมดาแหละพี่น้อง มาสำหรับมื้อนี้บ่ต้องอีหยังมากมายดอกนะครับ เป็นเมนูบ้านๆ คือเก่านะ เป็นเมนูอ่อมเนื้อนะครับ เป็นอ่อมเนื้องัวแซ่บๆ ใส่ผักสารพัดผักนี่แหละ บ่ว่าจะเป็นผักกาด บักคง บักเขือ โอ้ ผักกับเฮาก็มีบักแข้ง แล้วก็มีสลัดครับผม แล้วก็ได้เป็นอันนี้ พี่น้องเคยกินบ่ เขาเอิ้นกุ้งจ่อม นี่ไหม นะ กุ้งจ่อมนะครับ เอากุ้งมาเฮ็ดนี่แหละ เฮ็ดเป็นคล้ายๆ ส้มปลาน้อยนี่แหละ บ้านผมฮ้องกุ้งจ่อมครับผม เป็นแล้วล่ะ มาแซ่บๆ พี่น้องมา โอ้ แซ่บไปเลย คุ้ยกุ้งจ่อมแล้วก่อน โอ้ มีแฮงยาวเลยพี่น้องเอ้ย ซดน้ำเข้าไปนะ อ่อมเนื้องัวติ ผมบอกได้คำเดียวนะว่า อ่อมเนื้อใส่ผักกาดเนี่ย ความแซ่บเบิดเท่านั้นพี่น้อง ความแซ่บมันนี่เบิดเท่านั้นเลย โอ้ แซ่บ ส้มกำลังพอดีนะครับ ถ้าว่ากุ้งจ่อม โอ้ เปรี้ยว ถ้าว่ากุ้งจ่อมนะครับ คือเข้ากันได้ง่ายก็คือส้มกุ้งนะ ส้มกุ้ง อันนี้ก็เอาไปเฮ็ด เอาไปผ่านกรรมวิธีนะครับนะ ที่เฮ็ดให้รสชาติมันแซ่บขึ้นก็คือ เอาไปใส่บักเขือคืน ใส่ตะไคร้ ใส่ข่า หั่นบักพริกลงครับผม แล้วก็ที่สำคัญขาดบ่ได้ครับผม ข้าวคั่วนะครับ ใส่ลงไป หอมกลมกล่อมพี่น้องนะครับ พี่น้องทางอื่นก็บ่รู้ว่าพี่น้องกินเป็นบ่นะครับ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งกันแล้วกันนะ สำหรับเมนูอ่อมนี่เฮ็ดง่ายๆ เอาพี่น้อง โอ้ บ่ได้กินโดนแล้วนะครับ เมนูอ่อมเนี่ย บ่ผิดหวัง <laughs> สมอยากอยู่นะ สมอยากแฮงอีหลีครับผมนะ ผมคิดอยากโดนแล้วล่ะนะ เอา สุดท้ายคือเก่านะครับนะ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้องนะ อ่อมเนื้อนะครับ ส้มกุ้งจ่อมนะครับ แซ่บๆ บ้านๆ คือเก่า สำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้คือเก่านะครับ แล้วก็มาพบพ้อกับผมนะฮะ พี่จ่านะครับ ในมื้ออื่นหรือมื้อต่อๆ ไปนะครับ ถ้าติดตามนะครับว่าพี่จ่าจะมีเมนูหยังมานำเสนอแบบนี้ให้พี่น้องได้แซ่บได้กลืนน้ำลาย ได้ม่วนซื่นโฮแซวนำคือเก่านะครับนะ สำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับผม